อันนี้ตัวละห้าบาท
สวัสดีพี่พศ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกัน
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
วันนี้มาปล่อยเสื้อผ้าพี่
เดี๋ยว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 เจอเขา อ่าขายอะไรนะครับ ที่อยู่ใน
บลูทูธบลูทูธ
บลูทูธนะ
บลูทูธระยะไกลนะฮะ
บลูทูธระยะไกลนะครับ อย่าลืมเขาคนนี้
ฝากด้วยช่องพี่พัฒน์ที่จอให้ด้วย เพจบลูทูธ
<laughs> ดูดูในเพจผมได้นะครับร้านนี้
บลูทูธห้าจุดศูนย์ Pro
<laughs> นะครับขายอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับเสื้อผ้ามือสอง
วันนี้มาปล่อยเสื้อผ้าวันนี้พี่
อ๋อครับครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ นะครับ อันนี้ก็เจอ อ่าคนเขาขาย อ่า อันนี้ก็มาอยู่ในเขตของพระประแดงนะครับ ตรงนี้เป็นแยก เอ่อ พระประแดงอาเขตนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาตลาดนัดเล็กๆอยู่ตรง อ่าแยกนี้เลยนะทางนี้ก็จะไปท่าน้ำ พระประแดงนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าแยก ตามแยกพระประแดงอาเขตนะครับ แล้วเราก็จะมาตลาดตรงนี้นะก็ไม่ไม่เล็กเท่าไหร่นะแต่ว่า อาจจะมีตลาดมือสองที่เป็นแนวของผมอยู่ ในตลาดนี้ก็ ไม่มากนะครับ ก็มีบ้างเล็กน้อยก็เป็นการแนะนำตลาดแล้วกันนะครับวันนี้ ไปหลายตลาดแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปตลาดใหญ่ๆนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น อ่าตลาด แนวของถมอีกที่หนึ่งนะ คือด้านหน้านี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่า ก็จะเป็นแนว อ่า ของ ของเก่ามือสองนะครับของแบกับพื้นนะ แนววินเทจของถมนะครับพระเครื่องก็มีนะ แล้วฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าราคาถูกตัวละสิบบาท ฝั่งด้านหลังก็จะเป็น อ่าเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับมีทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับเดี๋ยวเราก็ มาดูกันนะครับวันนี้ก็ เวลาประมาณสี่โมงนะ ผมมานานแล้วล่ะแต่ว่าแดดมันร้อนนะครับวันนี้ เนี่ยอันนี้อันนี้คือด้านหน้านะ ส่วนฝั่ง ฝั่งทางนี้ก็น่าจะไปท่าน้ำพระประแดงนะครับฝั่งนี้นะ นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับวันนี้ผมจะพยายามเดิน ยาวๆแล้วกันนะครับเดินเข้าไป ถึงตรงส่วนที่เขา โอ้โหขาย เสื้อผ้าด้วยนะครับเสื้อผ้า เสื้อผ้ามือเสื้อผ้าใหม่นะครับไม่ใช่เสื้อผ้ามือสองนะ เนี่ยครับเดี๋ยว รองเท้านะครับ แล้วก็ของใช้เครื่องมือช่างต่างๆนะ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ แนะนำตลาดนะครับอาจจะ เป็นตลาดที่ไม่กว้างใหญ่มากนะ นี่ พระเครื่องก็มี อยากได้พระเครื่อง อยากมาส่องพระเครื่องก็มาได้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายดูบรรยากาศก่อนนะครับ เนี่ยครับก็คือตลาดไม่ใหญ่นะแต่ว่าตรงนี้ก็น่าจะมีประมาณว่าพี่น้องชาว อ่าเมียนมาที่มาทำงานต่างอ่าในในในกรุงเทพเนี่ยเยอะนะ แล้วเสื้อผ้ามือสองก็จะขายดีนะที่นี่นะ เพราะว่าราคามันถูกนะครับ ราคาไม่แพงนะ ของเก่าต่างๆนะครับ ซึ่งหลายๆตลาดก็มีนะ แต่ว่าวันนี้แนะนำตลาดพระประแดงอาเขตนะครับ พัดลม <laughs> อยากได้อะไรมาลื้อเอา <laughs> ของใช้ต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ช่วงประมาณสี่ สี่โมงนะ สี่โมง สี่โมงเย็นนะครับ ผมอาจจะเดินช้าๆนิดนึง เพราะว่าตลาดนี้ไม่ใหญ่นะครับ อืม ก็จะเป็นเหมือน ก็จะเป็นเหมือนตลาด ตลาดเปิดท้ายนะครับท่านผู้ชม เนี่ย รองเท้ามือสอง กระเป๋า เครื่องมือช่างนะครับ โอ้ เขาเปิดเพลงลิขสิทธิ์เนี่ย ผมกลัวมันติดลิขสิทธิ์ ไม่เป็นไรครับ ตรงไหนผมใส่เสียง อ่า มีเสียงขาดหายไปก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมจะ อ่า ใส่ ใส่เสียงทับ ใส่เสียงทับไปนะ ส่วนมากไปตลาดหลายตลาดนะครับ ตลาดใหญ่ๆก็ไปนะครับ อันนี้ตลาดประมาณ ขนาดย่อมๆนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ วันนี้ขายทุกอย่างจริงๆนะเนี่ย ขนุนก็ขายนะครับ
มะนาวไม้สิบบาท
ขายมะนาวด้วย มะนาวสิบบาท
ร้านไหน เยอะแยะเลยนะซื้อตลาดพระประแดงยังไม่ได้นะพระประแดงลูกละบาท
เออ <laughs> โอ้ สิบบาทจานเบ้อเร่อ
เออพระประแดงลูกละบาทแล้วนะ เอาสองจาน
โอ้โห มะนาว มะนาว นี่ บางทีคนเราก็มาเดินดูของเก่าๆ เผื่อจะเจอของดีๆบ้างนะครับ นะ ตลาดก็หลายตลาดนะ ผมไปมาทั่วสารทิศนะครับ ชานเมืองมั่ง หรือตรงละแวกแถวใกล้ๆกรุงเทพนี่ก็ไปหลายที่นะครับ อันนี้มันอะไรอ่ะ พวกครีมพวก สว่านต่างๆนะครับ อันนี้มันไฟจักรยานนะ พัดลม พัดลมดูด เนี่ย พวกนี้ใครต้องการอะไรก็มาเอาได้นะครับ พวกอะไรต่างๆ โอ้ ขออภัยครับ เครื่องมือติดกับนิดนึง แดดมันก็ยังร้อนอยู่นะครับ แดดก็ยังใหม่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวกแอม แอมรถยนต์นะครับ แอมรถยนต์ พวกเครื่องเสียงต่างๆก็มีนะครับ จอ Android พัดลม เตาแก๊ส ครีมเครื่องมือช่างนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น เอ่อตลาดมันก็จะอยู่ประมาณช่วงช่วงนี้ครับ ช่วงข้างหลังก็จะเป็นพวก เอ่อเสื้อผ้านะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเขารื้อเสื้อผ้าอยู่ตรงมุมโน้นนะ ก็จะเป็นเสื้อพวกเสื้อผ้ากระสอบนะครับ คือเขาเอามาขายน่าจะตัวละ ห้าบาทสิบบาทนะ ก็มีนะครับ อันนี้มีสารพัด ครีม สวัสดีครับ <laughs> นาฬิกาจะจำนำนะครับ พัดลม จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเดี๋ยว
แต่ขาดเธอนั้นมาร่วมเคียงชิดเชยพระจันทร์ก็สวยลมระรวยรำเพย ดอกเฟื่องฟ้าเอ่ยเจ้าหล่นเพลวเปลวมา มองไฟกำลังกินฟืนร้อนใจสะอื้นสุดจากกันน้ำตา นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา มีใครบ้างหนามาเป็นเพื่อนปลอบใจ
เนี่ยครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละ ก็คือ มีมีไม่มากนะครับ มีประมาณนี้นะ ที่เป็นแนวของผมอะ ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้านะ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาเดินให้ทะลุไปถึงโน่นเลยนะ ถึงด้านหลังของพระประแดง เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ ตัวละห้าสิบบาท ตัวละสิบบาทนะ ตัวละสิบบาทนะครับ ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของตลาด อ่า แนวเสื้อผ้านะครับ ส่วนมากเขาก็จะเอาแนวของผมนะครับ คือแนวที่ขายปูกับพื้นแบบนี้นะ เพื่อมาเรียกลูกค้าในการ อ่า มาเดินตลาดนะครับ เนี่ยนะครับ อาจจะไม่ใช่ตลาดแนวที่ว่า ใหญ่มากนะครับ
สร้างสิ่งที่เหนือกว่าด้วยนวัตกรรม เอ ไอ
นะครับเดี๋ยวผมจะเดิน
สัมผัสประสบการณ์นวัตกรรม
ผมจะเดินอ้อมไปทางอีก
ที่เหมาะกับคุณ
ส่วนที่เป็นเสื้อผ้านะครับ วันนี้ก็จะพยายามเดินช้าๆนะครับ ตลาดไม่ใหญ่เดินช้าหน่อยก็ได้ นะเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้า ที่เป็น เอ่อราคา ราคาสิบบาทนะครับ ฝั่งโน้นตัวนี้เท่าไหร่ไม่รู้อันนี้แปดสิบนะครับ ตัวนี้แปดสิบบาทสามสิบบาทนะ ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเขาขายกี่บาทวะ เดี๋ยวนะครับผมเดินไปดูแป๊บขอโทษครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ อ๋อเสื้อผ้ามีหลายราคาก็คือ เป็นเสื้อกระสอบนะครับฝั่งโน้น ตัวเท่าไหร่ไม่รู้วะ นั่นนะครับก็คือเลือกกันไปอย่างนั้นเลย ลื้อกันไป ไปไปดูสิบบาทนะ ผมเห็นมีเสื้อสิบบาทอยู่ฝั่งโน้นนะท่านผู้ชม เดินนะครับวันนี้อาจจะเดินมั่วสักหน่อยนะขออภัยด้วย เดี๋ยวเราไปดูเสื้อสิบบาท ริมๆนี้ก็เมื่อก่อนมันจะเป็นตลาดนะตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขารื้อออกไปที่จอดรถไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น ขายเสื้อผ้าอยู่ตรงส่วนนี้แล้วก็มีส่วนอาหารอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวไปดูสิบบาทนะครับ ผมทำคลิปสั้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ทำคลิปยาวก็ต้องถ่ายตัวนี้ด้วย ราคาสิบบาท เนี่ยราคาสิบบาทจากนั้นเลยนะ นะครับ ตัวละสิบบาทนะครับนี่ ก็เป็นเสื้อแนวเสื้อเกาหลีนะครับ อืม แล้วก็จะเป็นกางเกงฝั่งนี้นะครับกางเกงก็สิบบาท ตัวละสิบบาทนะครับ สิบบาททุกตัวเลยนะครับนี่สำหรับคนที่ มีรายได้ไม่มากนะครับแล้วก็ชาว พี่น้องชาว ที่เป็นต่างด้าวเขามาซื้อเยอะนะ นะก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้นะครับตัวละสิบบาท นะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไป ด้านหลังฝั่งโน้นนะ วันนี้ก็พาเดินนะตลาด มือสองนะครับตลาดแนวของผมนะครับส่วนของตลาดพระประแดงอาเขตนะครับ อาจจะมีไม่มากนะครับส่วนนั้น แต่ว่าส่วนที่เป็นเสื้อผ้าเยอะนะ เดี๋ยวผมพาเดินออกไปดูข้างนอก เนี่ยเสื้อผ้าอันนี้ก็จะเป็นเกรดราคาประมาณยี่สิบบาทนะ อันนี้เครื่องมือ เนี่ยยี่สิบบาทสามห้ายี่สิบนะครับ อันนี้ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทมันจะเป็นเสื้อประมาณเสื้อ เหมือนอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ เนี่ย เป็นเสื้อของ ของบริษัทเขาอะ แต่ว่ามันใหม่นะใหม่มากเลย นะครับ กางเกงยีนก็ตัวละร้อยนะครับ อืมสวยอยู่นะ น่ามาซื้อว่ะ ตัวละร้อย ไปเดี๋ยวเดินไปนู่นนะครับ ริมริมนี้ก็จะเป็นแนว เสื้อผ้าใหม่ซะมากกว่านะครับ ข้างในก็มีใหม่นะครับใหม่แล้วก็มีเก่าผสมกัน เนี่ยอย่างพวกนี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นเสื้อ เสื้อมือสองอะนะ ตัวละสามห้าเนี่ย ตัวละสิบบาทก็มีนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นมือสองนะครับ อืม พระเครื่องนะครับ พระเครื่องก็มีนะดูดิ บรรยากาศนะครับ คนเยอะผมขอเก็บภาพนิดนึงนะครับ มืดนิดหนึ่งขอ เราเดินเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าด้านในก็จะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็เป็นพระเครื่อง พระเครื่องก็มีหลายแผงอยู่นะที่นี่ใครอยากจะมาส่องพระนะครับนี่ ใครชอบขายความศรัทธานะครับ ก็มาเดินได้เนี่ย กางเกงห้าสิบบาท <laughs> กางเกงยีนห้าสิบบาทนะ ตัวละสิบบาทก็มีนี่เห็นไหม อ๋อใส่ทำงานใส่ ใส่ราคาถูกนะครับมีเงินสิบบาทก็มีเสื้อผ้าใส่
ว่าเราไม่ได้อะไรเราใส่ ครับเราไป
<laughs> อ๋อครับผม <laughs> เนี่ยครับ ก็เป็นตลาดมือสองนะครับตลาด แนวของผมนะครับฝั่งนี้ฝั่งโน้นก็จะเป็นเสื้อผ้าเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูให้ให้ทั่วๆวันนี้ เป็นการแนะนำตลาดนะครับ ของเก่าก็มีนะท่านใดที่อยู่ใกล้ๆแถวพระประแดงนะครับเขต ของพระประแดงของพระประแดงอาเขตนะครับ ฝั่งทางดาวคะนองฝั่งนี้มาได้นะครับเนี่ยสุขสวัสดิ์อะไรพวกเนี้ย เนี่ย มีสารพัดเลย เครื่องมือช่าง รองเท้าตัวละ เนี่ยเสื้อผ้าก็เหมือนเขาเอาเสื้อของตัวเองมาขายตัวละสิบยี่สิบนะ โอ้ขายอย่างนี้เลย หมวกยี่สิบบาทนะครับ สายห้อยพระ ถ้าเป็นส่วนนี้ก็จะเป็น เอ่อ ส่วนที่เป็นขายพวกกับข้าวนะครับ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้พวกอาหารการกิน ของกินก็เยอะอยู่นะตลาดนี้ โอ้ยขอโทษ ผมเคยมาทำคลิปเกี่ยวกับ อืม ของกินอยู่ตลาดนี้ก็ เอ่อ หลายหลายหลายครั้งอยู่นะครับนะ เนี่ย ของอาหารกับข้าวต่างๆ อยู่ในตลาดนี้ กว้างไปถึงโน่นเลยนะ ผลไม้ผักนะครับ แล้วก็เป็นพวกกับข้าวนะครับ ฝั่งนี้นะ อันนี้คือเดินทะลุจากฝั่งโน้นมานะครับ เดี๋ยวผมพา เดินไป ตรงตลาดเสื้อผ้าแล้วกันนะครับ ตลาดเสื้อผ้ามันฝั่งไหน อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในแล้วกันนะ <coughs> อยากได้ของกิน แกงป่า โอ้ ของกินนี่เยอะเลยนะตลาดนี้ เนี่ยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของของ ของอาหารการกินนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ทะลุมาฝั่งนี้ ก็จะเป็นตลาดพวกเสื้อผ้านะครับ อืม อืม ผลไม้ก็มี <coughs> ผมเดินยาวเลยนะ ผมไม่ตัดคลิปนะ ไป คราวนี้ก็ ถ้าทะลุมาริมนี้นะครับ ริมนี้ ก็จะเป็น เอ่อ เสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าที่เขา อาจจะเป็นเสื้อกระสอบนะ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ นี่ดูดู เนี่ยดูจากการปูนะครับ นี่ แล้วก็ขายตัวละ ยี่สิบบาทนะครับ เนี่ยยี่สิบบาทก็ลือก็คนกันไปเนี่ย เนี่ยอย่างพวกเนี้ย ตัวละยี่สิบนะครับ ราคายี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบบาท อืม ก็น่าจะเป็นเสื้อประมาณที่เข้าไป อ่า อาจจะไปเหมาตาม ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ นะ ขายยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมไปดูฝั่งโน้นแล้วกันนะ ไป นี่นะครับ โมเดลญี่ปุ่น ส่วนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าทั้งหมดนะครับนะ เดินไปข้างในก็จะเป็นเสื้อผ้าทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะมีราคา อ่าสิบบาทยี่สิบบาทในส่วนข้างหน้าเนี่ยครับ เนี่ย หกเก้ายี่สิบบาทเนี่ย กางเกงอย่างเงี้ยก็ยี่สิบนะครับ ตัวละยี่สิบสามตัวห้าสิบนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าราคาถูกนะครับ ตัวละยี่สิบบาทขั้นต่ำเลย ส่วนด้านหน้าเนี่ย อันนี้ตัวละห้าบาท อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห เดี๋ยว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 เจอเขา อ่าขายอะไรนะครับ ที่อยู่ใน
บลูทูธบลูทูธ
บลูทูธนะ
บลูทูธระยะไกลนะฮะ
บลูทูธระยะไกลนะครับ อย่าลืมเขาคนนี้
ฝากด้วยแล้วก็พี่พัดติดต่อให้ด้วย เพจบลูทูธ
<laughs> ดูดูในเพจผมได้นะครับร้านนี้
บลูทูธห้าจุดศูนย์ Pro
<laughs> นะครับ ขายอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เสื้อผ้ามือสอง
วันนี้มาปล่อยเสื้อผ้าวันนี้พี่
อ๋อครับครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ นะครับ อันนี้ก็เจอ อ่า คนเขาขาย อ่า บลูทูธระยะไกลนะครับ โอ้ขอโทษนะ